โอ้โห พัดลมเดินเองได้อัตโนมัติน่าแปลกมากๆเลยนะคะ มันจะแรงได้ขนาดนั้นจริงๆหรอ มาค่ะ เดี๋ยวทิวลิปจะสั่งมารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเข้าใจของทิวลิปนะคะ2-3 วันทิวลิปก็ได้รับสินค้าแล้วค่ะเพื่อนๆจัดส่งรวดเร็วมาก และแถมทางร้านเนี่ยก็แพ็คสินค้ามาให้เป็นอย่างดี ยี่ห้อนี้เลยค่ะ JisuLifeHandheldFanUltra2 ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับแบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะ น้ำหนักเบาจับพอดีมือดีไซน์กันหนีบดูปลอดภัยดีค่ะ ปรับแรงลมได้ถึง 100 ระดับ ใช้เป็นโคมไฟได้มี power bank ในตัวด้วยนะคะ ถือว่าใช้งานได้ 3 in 1 เลยอะแบตเตอรี่ยาวนาน 25 ชั่วโมง แบต 9,000 มิลลิแอมป์หลังจากที่รู้จักฟีเจอร์เขาครบแล้วนะคะ เดี๋ยวทิวลิปจะเอาพัดลมพกพาตัวนี้มาวางไว้บนโต๊ะค่ะ แล้วเปิดแรงความเร็ว 100 ดูค่ะ สรุปน้องไม่ได้เป็นนาตาชานะคะ น้องไม่ได้สามารถเดินได้สายลับสุดยอดน้องก็ทำไม่ได้ค่ะเอาเดินสิลูกเดินสิเออไม่เดินค่ะทำแม่เสียหน้าเวอร์ก็เพราะว่าน้องอะเป็นพัดลมเนาะไม่ใช่สายลับไม่สามารถเดินได้ แรงสั่นไม่เยอะไม่เมื่อยมือแต่ลมแรงเสียงเบามาก ถือแล้วสบายมือค่ะ บอกเลยแค่มี JISULIFE ก็รู้สึกดี พิกัดทิวลิปแปะไว้ให้ที่เดิมนะคะ